ตรงนะกูอ่ะเป็นคนอย่างนี้นะเว้ยกูแบบว่าใครอยู่ในแก๊งอ่ะกูอยากให้มันมาอยู่ด้วยใจแบบกูไม่อยากแบบว่าพอมันเบื่อมันโดนจุดอะไรไปอ่ะแล้วมันออกไปอ่ะไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะกูอยากให้มันอยู่แบบอยู่ก็อยู่เลยอ่ะ มึงเข้าใจใช่ไหมที่กูพูดเนี่ย
เข้าใจครับ
กูไม่ชอบแบบว่าคนแบบว่าเข้ามาแบบแวบๆแล้วก็ออกไปอ่ะ เพราะว่าด้วยความเพราะว่ามึงเห็นกูเล่นสนุกพอกูไม่สนุกแล้วมึงก็ออกอ่ะกูไม่ชอบคนแบบนั้นอ่ะรู้ไหมเนี่ย
เข้าใจครับ ผมต้องบอกก่อนครับว่าแบบสมมุติว่า ถ้าพี่แบบ คือการที่พี่แบบว่า ไม่สนุกอะครับสมมุติว่าถ้าพี่งอมหรือว่าแก๊งพี่แบบโดนกดหรือว่า ไม่ไหวแล้วคือผมยอมรับความพ่ายแพ้ได้ครับแต่ผมยอมรับไม่ได้ที่แบบจะไม่สู้ต่ออะไร
คือมึงจะเอาสุดเลยเหรอ
ไม่ได้สุดครับแต่แบบว่า คือ คือที่ผ่านมาครับคือแบบผมทำของมาก็เยอะ แบบผ่านมาแบบผมก็ใส่ไปเยอะอะไรเงี้ย แล้วบางทีแบบพอหลังๆปุ๊บผม เลิกที่จะใส่แล้วเริ่มที่จะแบบ มาหาเอาข้างในมากกว่าเพราะว่า ผมรู้สึกว่าแบบผมไปอยู่ที่ไหนมันใครก็ไปได้ไกลไม่เท่าผมอะไรเงี้ย
อ๋อ คือเอาง่ายๆมึงเป็นอัศวินผู้ไร้เดียวดายว่างั้น
ผมเป็น หมาป่าเดียวดายครับ ประมาณ 5เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามเหลืออีก 4 ชั่วโมงผมก็จะไปหอนอยู่บนตึกปูนแล้วครับ
หอนได้ไหมครับเนี่ยหมาป่าเดียวดายหอนได้ไหมครับ โล้นหอนได้ไหมโล้น
สัก
ไป
ร้องเพลงได้ไหม
หนึ่งซิงเกิลสักหนึ่งซิงเกิล
รอฟังบนตึกโอ้โหโอ้โห
ร้องเพลงเป็นไหมเนี่ยหมาป่าเดียวดายเนี่ย
สักหนึ่งซิงเกิล
เออ เมื่อวานก็หอนไปทีหนึ่งครับแต่ว่ามัน
ไอ้
ตอนตีสามมันจะดังกว่านี้ครับ
ตอนนี้ดังประมาณไหนครับ
เอางี้ เอางี้ถ้ามึงจะเป็นหมาป่าเดียวดายแล้วมึงจะเข้ากูขอมึงอย่างนึงได้ไหมอ่ะกูรู้แล้วกูบอกประสุดประสบไปแล้วว่ามึงเข้ามามึงต้องทำไงอ่ะว่ากูต้องการคนไงมึงร้องเพลงหมาป่าเดียวดายให้กูฟังได้ไหม เดี๋ยวกูให้เว็บไปส่งชื่อเหรียญแก๊งมึงเลย ตอนเนี้ย มึงมีไหม ถ้ามึงร้องไม่ได้แปลว่ามึงอยู่กูไม่ได้นะมึงอายอ่ะ มึงต้องร้องนะ
เออ มันจะ ในแลนด์เขาจะตกใจหรือเปล่าครับพี่
ก็ร้องกันแค่นี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยตรงนี้พอแล้ว
เออได้ครับพี่ ผมเปิดปกติใช่ไหมครับ
เออ เออเต้นด้วย มีท่าเต้นประกอบไหม
ก็มีอยู่ท่าสองท่าครับ
ขอเป็นเสียงแบบเสียงแบบลูกคอเลยนะ
ได้เลยครับเอาลูกคอด้วยเหรอครับ
ครับผมใช่ครับ
ได้ครับพี่เอาแบบจริงจังเลยนะครับพี่
เออร้องแบบจริงจังเลยหมาป่าเดียวดายเพราะว่าพวกกูหมาป่ารอวันหอยอยู่แล้ว
ได้เลยครับ พี่พร้อมไหมครับ
ครับ
พี่อย่าวิ่งหนีผมนะครับ
อ่ะ
3 4โอ้ เป็นไงครับจบหนึ่งท่า
เอาอะไรไม่เอายังไม่จบเลยท่อนฮุกอ่ะจบมาดิ
ได้ครับพี่งั้นต่อเลยนะครับ
เออ
โอ้ กูก็โดนก็โก ก็โดนก็โกก็โดนก็โกโอ้ เป็นไงครับพี่จบแล้วท่อนที่สอง
ผ่าน
เอาท่อนที่สามไหมครับ
กูไม่อยากได้เสียงนี้มึงอ่ะกูอยากได้เสียงตอนมึงเจอกูในคุกมึงพูดเสียงนั้นให้กูได้ไหม
โอ้โห
เอางี้
ไปคุยกันสองคนนะครับพี่
มึงฟังกูอยากได้เสียงนั้นให้มึงเป็นรุ่นใหญ่กูจะโกหกทุกคนในเมืองว่ามึงเป็นรุ่นใหญ่กูจะปั้นให้มึงเป็นรุ่นใหญ่
จริงเหรอครับพี่
เออแต่ว่ามึงต้องใช้เสียงในคุกมึงคุยกับกูได้ไหมอ่ะมึงพูดให้ฟังดิ
โอ้โหมันก็ยาก
กูไม่ชอบเสียงนี้เสียงนี้มันตีมไม่เหี้ยตีมันชอบ
พี่
มันไปใส่แว่นมันไปใส่แว่น
เฮ้ยไม่น่าใส่แว่น
ไอ้มึงรู้เลยไอ้
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ใส่แว่นด้วยเหรอเนี่ย
เฮ้ย
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่
อะไรเสียง
สวัสดีครับพี่แว่นสวัสดีครับ
กูดูทรงแดกน้ำชัวร์เลย
เฮ้ยไอ้
เฮ้ยเอาแล้วเข้าทรงแล้วเว้ย
สวัสดีครับพี่
เข้าทรงเยอะแล้วเว้ย
ว่าไงน้อง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยหู
ยังไงเนี่ย
เข้าทรงแล้วเข้าทรงอีกแล้ว
ไอ้หัวพวกเงียบๆไปก่อนดิ
เฮ้ย
โอเคโอเคเงี้ย
ดิ พวกมาทำอะไรกันตรงนี้วะ
พี่ผมมายืนอยู่เฉยๆครับ
ดิ
ผมได้ยินหมาป่าเดียวดายเมื่อกี้อะพี่
ผม
หัวทองที่อยู่ข้างหลังอะไอ้นม
มึงมีอะไรกูไอ้เม่ง
เฮียบอกให้ไปเก็บมาได้หรือยังวะ เฮ้ย ถามมาตอบดิวะ
เดี๋ยวนี้
มึงคุยมึงเคลียร์กับมันดิพี่จก
มึงเข้าทรงแล้วเหรอ
วันนี้ได้เท่าไหร่ เพียงพูดมาข้างๆหูเฮียดิ
นั่นเข้าทรงแล้วเว้ยเข้าทรงบอสแล้วเว้ย
อะไรมึงถอดแว่น มึงถอดแว่นดิ
ฮัลโหล
ว่า
รู้ไหมเนี่ยว่าเราต้องไปเล่นที่หลักเนี่ย BBC มันจะกระทืบเราเนี่ย
มันถอดแล้ว
โอ้อะไรวะเนี่ยใครไปหาตีนเนี่ย
ฮะเรื่อง3 เดือนที่แล้ว
เอามึงพูดดิ
มึงลองคิดดิว่ามีเรื่องเหี้ยแล้วว่า3 เดือนที่แล้วที่มึงทำอะไรไว้อะ
มีด้วยเหรอวะ
มีเหรอวะ
พูดดิ
ว่าไงน้อง
เฮ้ยเข้าทรงเว้ยเข้าทรงเว้ย
ทีซีเรียกแหละไอ้เหี้ยมึงว่ามันทีซีมันจะให้เล่นเหรอ
ไอ้คนเนี้ย
ไม่รู้อะ
โอ้
โอ้ไอ้เหี้ย ตอนจะเล่นแม่งไม่เล่นไอ้สัตว์ เอาแล้วใครบอกมาเนี่ย
เอางี้มึงเป็นทรงนี้นะ
ทีซีนะ
เอางี้มึงฟังกู
ประกาศว่า
เดี๋ยวมึงอ่ะ
ประกาศ
จะใส่แว่นก็ต่อเมื่อมึงเจอแก๊งอื่นแต่ถ้ามึงเจอพวกกูมึงถอด
อะไรอ่ะ
โอเคไหม
มึงพร้อมไหม
ไม่พร้อมอ่ะ
มึงอาจจะต้องคัดคนนะมาด้วยนะ
ถูกไหมอย่างเงี้ยแหละเดี๋ยวรอยเวทไปเอาเหรียญแก๊งให้มึงเลยมึงจะได้
มันไม่มีของอะดิ
ไม่น่าใช่ปัญหาหรอกมั้งของนี่
ผมจะเล่น airdrop แล้วเหรอครับ
อีกทีนึง
หมดแล้วมั้งเนี่ย
มึงจะไปไหมมึงจะไปเมืองหลับไหม
จังหวะ
เดี๋ยว เอารอกูรอฟังสารก่อนว่าไง โอเคไหมเนี่ย
ได้
เออ
เล่นมึงไปเหรียญมันไหมไปเอาเหรียญมันไหม
เฮ้ย
มันฟาร์มตังค์ได้วันละ 5-6 แสนอ่ะมึงฟาร์มได้แบบมันเปล่า
พอมันอยู่ในแก๊งมันจะมีเวลาฟาร์มเปล่า
ก็ไม่ก็ผมก็ให้มันฟาร์มอยู่งั้นเหมือนเดิมอ่ะ
แค่เป็นใส่
โอเคไหมเนี่ยเมง เออ
ครับพี่
แต่มึงต้องมีเวลานอนนะมึงไม่นอนวันไหนมี story มามึงซวยนะ
ผม มีเวลาชัดเจนครับ
อย่าลืมเบอร์ซีนะเดี๋ยวกูโทรปลุกนะกูไม่เจอมึงอ่ะ
ได้ครับพี่ เวลาผมโทรปลุกพี่พี่ก็ต้องรับด้วยนะครับ
ไม่กูไม่รับมึงกูโทรอ่ะมึงเดียว ไม่ได้พาไปเอาเหรียญเอไป
ทั้งหมดเราก็ได้ รูปร้านนะรูปร้านจะมานะ
ที่งานไม่มีต้องไปเลเวลล่างขับไปหน่อย
ไอพี่กโลพาเก็บของ
แล้วจะพาไปก่อนหรือว่าจะไปงานร้านก่อน
พาไปก่อนก็ได้ เฮ้ยงานร้านก่อนไหม
ไปเลยเหรอครับพี่
ไอ้รถมึงรอนี่ก่อนไอ้พัด
โอเคครับพี่
พัด
ไม่
ไอ้พัดมึงกลัวจัดเลยเหรอคนเมื่อกี้
ฮะ
พอมันใส่แว่นแล้วมึงกลัวเลยเหรอ
ไม่
มันน่าจะเป็นรุ่นใหญ่แถวบางแคมันเคยบอกกูอะ
ไว้ก่อน
มันรู้บอกว่ามันรู้จักบ้านด้วยรู้รถมึงด้วย
ไม่มีเหรอครับผมย้ายบ้านแล้ว
ก็ถึงว่ามึงออกอาการ
ผมย้ายบ้านแล้ว
ย้ายตอนไหน
ย้ายวัน
ย้ายไปนะ
เขาบอกหลักเราจะตีกับ BBC
เดี๋ยวได้โมดคิว ไว้เหอะไอ้เหี้ยแล้วสล็อตเราเต็มเหรอ
ก็เอาคนไปเสริมอ่ะ
ตีเรื่องอะไรอ่ะแล้วใครไป
ไม่รู้ไอ้เป๊ปบอกมาไอออนบอกมาอีกทีไอ้เป๊ป
แล้วใครไป
ทีซีมันเรียก เรื่องเมื่อ3 เดือนที่แล้ว
BBC เรียก
เออ
แก๊ง
ลวดอะ
เอ๋
มันเหงา
เอ้ยพี่ตีเว้ยพี่จุก
เออพี่ตีแม่
โอ้ยเฮีย
ว่าคุยเลย
อ้าวขอโทษ
ว่าไงน้อง
พัด
เฮียมีปูนขายไหม
เฮียนี่
ผมทักทาย
ไม่มีเลย
ไม่ได้เหรอพี่
โอเค
โอเคน้อง
ยิงคุยเลยล่ะ
โอ้โทษ
พี่ฝากเคลียร์หน่อยนะน้อง อันนี้พี่ฝากหน่อยนะ
ขอโทษครับพี่
น้องชาย
เอาเวทว่างไหมล่ะไปเล่น
เวทว่างไหมน่ะพี่ฝากหน่อยนะเวทพี่รบกวนหน่อยนะ
ไหนอะ
พี่ฝากหน่อยนะน้องชาย
หูเป็นเฮียอะไรวะหูผมเนี่ย
อะไรนะพี่นั่งเอาของ
แป๊บนึงรีหูแป๊บ
หรือพี่ทำอะไรเนี่ยพี่โอเคพี่
ไปลองพูดดิ
ได้ยินไหม
ผมไม่มีเลยพี่ต้องถามพี่เวทเลย
ฮัลโหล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 
เฮ้ยไม่เห็นได้ยินใครเลยวะเฮ้ยไม่ได้ยินเลยพี่
ฮัลโหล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 ได้ยินไหม
ไม่ได้ยินเลย
เอาไม่ได้ยินแล้วตอบได้ไงเนี่ย
ผมไม่ได้ยินเลยเนี่ย พี่ได้พูดอะไรไหมเนี่ย
โดนอาญาไปเท่าไหร่นี่ทีนึง
พี่เวทเรื่องอะไรเนี่ย
ไอเขาฝากตังค์มาให้เองอันนี้เรื่องอะไรเวท
อยู่ที่พี่2 ล้านเขาฝากมาให้เขาบอก
พี่เวทเรื่องอะไร
มีรถ
อ๋อเออได้ยินเสียงไอ้แฟงละ25
ฝากด้วยนะไปเล่นให้ด้วยนะ
เออพี่ฝากเลยนะเวทแฟงพัด
พัดไป
จัดการให้หน่อยนะ
อะไรพี่
กูไม่เอาละ
ดูอีกฝั่งนี้แหละ
กูอาจอยู่ถาวรคือบอกแล้ว
อ๋ อรู้เรื่อง
คืออะไรวะพี่ผมไม่รู้
ยังไงมันก็ไม่ให้เล่นหรอกมั้ง
กูคิดว่าก็คงไม่ให้เล่นอ่ะ
เพราะว่าที่ผ่านมามันก็ไม่ให้เราเล่นกูว่ามันคงไม่ให้เราเล่นหรอก
แม่มันให้เราเล่นอ่ะเพราะว่าเขามาซื้อเรา
เออพอเราโดนซื้อเขาก็เลยโดนเล่น
มันย้อน
เพลงอะไรเนี่ยลูกทุ่งเหรอพี่
ไม่ใช่ครับออสโฟเอส
โอ้โห
พาว
ร้องนึกว่าเพลงเพื่อนบ้าน
เขาบอกว่าไอ้พัดจะหยุดนะครับวันนี้มันไปไหนมาครับพัด
อะไรนะ
พัดบอกเขาบอกว่าพัดจะหยุดแล้ว
ไม่ไปนี่มาเพื่อนชวนไปนี่มาก็เลยไปมาแบบ
อุ้ยไปไหนมาพัดเที่ยวอ่ะ
ห้ามบอกครับ
อุ้ย
ปิดบัง
สายเที่ยวนี่หว่าสายเที่ยวเลยนี่หว่า
โนครับโนครับ
เพื่อนอีกไหนเพื่อนคนไหนเพื่อนคนที่พามาขับรถล้มมาเนี่ย
ไม่ใช่
ถ้าคนนั้นก็เอาอีกแล้วเอาอีกแผลหนึ่ง
อ้าวแต่คนนั้นไอ้นี่นะดี
เฮ้ยเพื่อนแท้ปะ